มายุ่งกับผมสิ
แล้วคุณก็อย่ายุ่งกับผมเลย
เดี๋ยวมาชกหน้าแหกเลย แล้วพี่โจเดี๋ยวมาชกหน้าแหกเลย
ผมเอามือใส่กระเป๋าไว้นะ
เย้ ยังอีกยังอีกยังเอามาเดินหน้ากล้องเลยดูดิ
ก็ชอบ
ปะโถเอ้ย
ก็ชอบอ่ะ
เรียกรปภสิ คนกำลังจะทำ
รถเข็นใส่บาตรคุณเจ้า เนื่องด้วยผู้บันเทิงท่านแบบ ชราภาพนะครับท่านไม่สะดวกในการรับในบาตรก็จะเอา เอาบาตรไป ที่เห็นอยู่นะครับเห็น รูปแรกนี้นะครับได้ความเมตตาจากเติมเลื่อนนะครับหน้าผมนะครับเมตตาเป็นองค์ประธานครับส่วนผู้บันเทิงนั้นท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ชราภาพแล้วเราก็ต้องขอทานพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ เดี๋ยวสักครู่จะเอารถมานะครับ ชุดที่สองนะครับได้แก่หลวงพ่อเยือนนะครับ
เราต้องไปไวๆเลย บินบินช้าไม่ได้บิน ต้องบินเร็ว เห็นไหม โอ้โยม
กำลังมา ไปไป
ยังไงในเวลาใส่บาตรก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ตักบาตรด้วยความสำรวมนะครับ
พี่จูสวัสดีพี่
พอควรนะครับ ด้วยพระสงฆ์เรามีจำนวนมาก
มันตลอดเลยนะคุณ
ทุกคนนะครับ
เรียกรปภทีเดียว
รอบบาตรนะครับแล้วก็ระมัดระวังครับที่เราลงพื้นด้วยพ่อแม่อาจารย์ท่านเป็นคนเล่านะครับก็จะไม่มีการรบกวนนะครับ
เข้าแถวได้ไหมเข้าแถวแล้วนะครับเข้าแถวแล้วนะครับอย่าเดินแถวนี้นะครับ เข้าแถวเลยครับ เข้าแถวเลยครับ
ส่วนเราสุดท้ายเนาะ
แต่ว่าปีใหม่วันที่หนึ่งเฉพาะปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคม
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้พี่หน่อย
แต่ข้าไม่ต้องเยอะนะครับแต่ข้าไม่ต้องเยอะนะครับระวังหกครับ แต่ข้าไม่ต้องเยอะนะครับพระพระ
ใส่บาตรช่วยกันระวังข้าวหก
ระวังข้าวหกนะครับ ใครบอกไปเรื่อยๆ
ครับครับ ใส่บาตรช่วยกันระวังข้าวหกนะฮะ
เข้าแถวนะครับเข้าแถวนะครับ ป้าชวีวีวี แจ๋วแจ๋ว หน่อยเข้ากล้องหน่อย โอเค
ถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้าเลยนะครับ ถอดรองเท้าเก็บไปด้านหลังนะครับ
ต้องรีบเข้าวัดป่าเชิงเลนนะพี่วันนี้ แหมนึกว่าที่ไหนเลยข้างหลังก็แบบ ลืมไปเลยเหรอ มาพร้อมหลวงพ่อหรือว่าต่างคนต่างมา เหรอ อย่างนั้นเข้ากล้องหน่อยวัดสังฆทาน อันนี้วัดสังฆทานนะครับ
อีกคนนึงมาทางนี้เลยครับมาทางนี้เลย มาทางนี้เลย ได้ตัดถึงว่าอยากให้คนได้ตัด
โยมมาที่เคยโทรไปหลายปีแล้วถวายผ้ากัน หลายปี โยมโยม
หน่อยหลบรถก่อนหน่อยหลบรถก่อน
มาทอนข้าว
ไปเรื่อยๆ ลูกศิษย์เดินเลื่อนเลื่อนหน้าไปด้วยนะครับให้ให้พระสงฆ์ท่านเดินชิดขวาอย่างเดียวก็พอครับ เพราะมันแออัดข้างหลังนะครับ
นี่เดิน ถอยยาวเลยครับถอยยาวเลยครับ
เราบันทึกภาพการถอยไปตลอดไว้เป็นหลักฐาน
เอารถไม่มีประกันนะครับ รถไม่มีประกันนะครับ
เดี๋ยวยึดเลยนะฮะ
รถไม่มีประกันนะครับ
จะไปทางโน้น
นะครับ
จะอ้อมข้างหลัง
ช่วยกันระวังข้าวหกนะฮะ
ครับสวัสดีครับพี่ตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับ ถึงเรื่องยังไม่ถึง
จะโดนไป อยู่ใกล้
ไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ว่างโม้
ๆทำไมคุณต้องอยู่ใกล้ๆผม
ไปเลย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 
อ๋อข้างใน ใกล้โจ๊กก็แบบ ไม่รู้เลยน้องก็ไปกว่าจะเสร็จออกมาสาย
ไปเลยไปเลย ครับ ไอ้ที่บอกงี้รู้เลย เอาซะหน่อยเดี๋ยวปลายปีไม่ได้โบนัส เอาซะหน่อย อมองกล้องเลยสิ โอเค
ดีค่ะ
ที่ไหนก็กล้องไหน อ้าวท่านประธานหาย <laughs> ดูในจอดูในจอท่านประธานหาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปนี่เหรอ
อ่ะ
เสื้อชมพูเหรอ
ไม่ถ่ายเสื้อชมพูเนี่ยเสียงดังยันหัวซอยท้ายซอยแล้ว
เฮ้ยใส่แมสด้วยข้าวยังอยู่
เดี๋ยวบันทึกภาพไว้ก่อน
น้ำลายอยู่ในข้าว
ไอ้ที่นี่สอนออะไรนะ ที่นี่อะไรบางกอกน้อยป่ะ เดี๋ยวฝากผอ.สำนักงานเขตติดรถไปเลย
น้ำน้ำลายอยู่ในข้าว
ใช่ ช้อนเปิดหมดแล้วดูนะ นะ ช้อนช้อนเปิดยัง
เป็นหลักฐาน
เป็นหลักฐาน ติดคุกวันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวขาตั้งล้มนะบอกไว้ก่อน
ใครทำล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวขัดขาหรอก
ใคร ใครทำล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวขัดขาหรอก เอ้ยมึงอย่าขัดขาขาตั้งล้มมึงเลยหัวมึงแตกแน่เลยไอ้กล้องมึงเป็นแหละเป็นแสนนะมึง
พระท่านบิณฑบาตอยู่เอ๊ะ บอกให้ดูต้นทางอย่างเดียวนี่เข้ามาในแถวอีกไปดูต้นทางคราวหน้าไปดูต้นทางอย่างเดียวนะรู้ป่ะ
กูกูไม่ได้ขโมยนี่หว่าให้มึงดูต้นทาง
เออ ผม ผมจัดการทีได้จุ๋ม
นะ
เดี๋ยวเจอฝ่ามือพิฆาตเดี๋ยวผม
มึงมึงมึงอะขโมยต้องดูต้นทางไง
ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกเออ เขาถ่ายรูปอยู่
อันนี้อันนี้บันทึกเสียงได้ป่ะ
ยังอีกยังอีกเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด อาปาก เออ
ไอ้เนี่ยกล้องบันทึกเสียงไม่ได้กูไม่กลัว
อย่าลืมนะโบนัสสิ้นปีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถ่ายคลิปเอาไว้ไงแบล็กเมย์กู
ยังไม่หยุดพี่มือว่างเหรอพี่ อืม
เยี่ยมไหมครับ ขอบคุณมากไม่ผม ผมเอาไว้เช็ดไอ้นี่ให้หลวงพ่อ เออเอาสีขาวดิสีขาวดูดี ใส่บาตรช่วยกันระวังข้าวหกนะฮะ
<coughs>
ใส่บาตรช่วยกันระวังข้าวหกนะครับ